สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปได้เลยค่ะ นักเรียนคงจะเคยได้ยินคำว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศใช่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ มันเป็นเกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศหรือภูมิอากาศกันแน่คะ คำนิยามของคำว่าลมฟ้าอากาศนะคะ หรือ weather หมายถึงสภาพอากาศหรือลักษณะอากาศในระยะเวลาสั้นๆ เช่น อุณหภูมิ ปริมาณฝน ความชื้นสัมผัส ลม ความกดอากาศ ณ เวลาใดเวลาหนึ่งของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะคะ สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา เปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่ และฤดูกาลค่ะ นี่คือคำว่าลมฟ้าอากาศนะคะ ส่วนภูมิอากาศค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า climate ค่ะ ภูมิอากาศจะบอกถึงสภาพอากาศของท้องถิ่น ท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนะคะ โดยต้องอาศัยการรวบรวมข้อมูลจากการตรวจสอบอากาศในระยะเวลาหนึ่ง อย่างน้อย 30 ปีนะคะ แล้วหาค่าเฉลี่ย แล้วสามารถนำข้อมูลการเปลี่ยนแปลงนั้นมาคาดการณ์ภูมิอากาศในอนาคตได้ค่ะ มาดูกิจกรรมที่1นะคะ ตรวจสอบความเข้าใจว่าข้อความต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับภูมิอากาศ หรือเกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศนะคะ ประเทศไทยมีอากาศแบบร้อนชื้น ซึ่งได้รับอิทธิพลจากมรสุมตามฤดูกาล นักเรียนคิดว่าเป็นลมฟ้าอากาศหรือภูมิอากาศคะ คำตอบคือ ภูมิอากาศค่ะ เพราะว่าน่าจะมีข้อมูลยาวนานนะคะ ถึงจะสรุปได้ว่าอากาศในประเทศไทยเป็นแบบร้อนชื้นค่ะ ไปข้อต่อไปค่ะ วันนี้อากาศหนาว ฉันต้องใส่เสื้อโค้ทและถุงมือ ข้อความนี้เกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศหรือภูมิอากาศคะ ถูกต้องค่ะ เกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศค่ะ ฝนตกหนัก รถติดมาก ข้อความนี้เป็นลมฟ้าอากาศหรือภูมิอากาศคะ คำตอบคือ ลมฟ้าอากาศค่ะ ภาคเหนืออุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 26.3 องศาเซลเซียส ภาคใต้บริเวณชายฝั่งมีอุณหภูมิเฉลี่ย 27.5 องศาเซลเซียส ข้อความข้างต้นเป็นข้อความเกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศหรือภูมิอากาศคะ คำตอบคือ ภูมิอากาศค่ะ เพราะว่ามีคำว่าอุณหภูมิเฉลี่ยนั่นเองค่ะ 3คำสำคัญที่เราจะรู้นะคะ ในวันนี้ก็คือปรากฏการณ์เรือนกระจก ภาวะโลกร้อน และก็การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศค่ะ ทั้ง3คำนี้จะมีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่นะคะ หรือเกี่ยวข้องกันอย่างไร ติดตามต่อไปค่ะ คำแรกนะคะ ปรากฏการณ์เรือนกระจกค่ะ หรือเรียกว่า Greenhouse Effect ค่ะ ซึ่งปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยเกิดจากก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศนะคะ มีความสามารถกักเก็บรังสีอินฟราเรดจากโลก ทำให้โลกอบอุ่นขึ้น ซึ่งเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นภาวะเรือนกระจกหรือปรากฏการณ์เรือนกระจกนะคะ ซึ่งปกติแล้วโลกของเราก็จะมีชั้นบรรยากาศปกคลุมอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ชั้นค่ะ ชั้นแรกค่ะ โทโพสเฟียร์ค่ะ สตราโตสเฟียร์ มีโซสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์ และเอ็กโซสเฟียร์ ดังภาพค่ะ ส่วนคำว่าภาวะโลกร้อนค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากโลกเนี่ยไม่สามารถระบายความร้อนที่ได้รับจากรังสีดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ จึงทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น อันนี้เรียกว่า global warming นะคะ คือภาวะโลกร้อนค่ะ ส่วนคำที่ 3 การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและรูปแบบของสภาพอากาศในระยะยาว เราเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะคะ ซึ่งทำให้เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติได้ด้วย และเกิดจากฝีมือของการกระทำของมนุษย์ด้วยค่ะ 3 คำนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร นักเรียนสามารถเขียนเพื่อเชื่อมโยงคำที่ 1 คำที่ 2 และคำที่ 3 โดยใช้ลูกศรชี้เพื่อหาเหตุผลได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถหยุดวิดีโอเพื่อทำกิจกรรมค่ะ ก๊าซเรือนกระจกมาจากไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ ก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญ 7 ชนิดค่ะ ตามพิธีสารโตเกียวได้แก่ คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ค่ะ ซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์ค่ะ ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ค่ะ กลุ่มก๊าซไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนค่ะ และก็กลุ่มก๊าซเปอร์ฟลูออโรคาร์บอนค่ะ ซึ่งก๊าซทั้ง 7 ชนิดนะคะ มีความสามารถหรือศักยภาพที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแตกต่างกันค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ นักเรียนคิดว่ากิจกรรมใดคะที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ระหว่างการสะสมคาร์บอนและการปลดปล่อยคาร์บอนค่ะ แน่นอนค่ะคำตอบคือการปลดปล่อยคาร์บอนค่ะ ซึ่งคาร์บอนก็ถือเป็นแก๊สเรือนกระจกค่ะทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนำไปสู่ภาวะโลกร้อน และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถทำแบบทดสอบPISAเรื่องปรากฏการณ์เรือนกระจกได้เลยค่ะ